สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการหรรษาหาความรู้เช่นเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆอาจจะเบื่อแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อความรู้ค่ะ เพราะเราจะมาเรียนรู้กับรายการหรรษาหาความรู้ วันนี้เรามาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณเศษส่วนนะคะ คณิตศาสตร์เรื่องการคูณเศษส่วน อันนี้คือแบบฝึกหัดให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และทุกๆ คนลองทำกันนะคะ จงหาผลคูณต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เศษสองส่วนสามคูณสิบห้า มีสองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่ง ก็คือ วิธีที่หนึ่งนะคะ เศษสองส่วนสามคูณสิบห้าเท่ากับ เศษสองส่วนสามเหมือนเดิม แต่ถ้าเผื่อสิบห้าตรงนี้ไม่มีส่วนนะคะ ก็ให้เติมส่วน หนึ่งไปเลยนะคะ เท่ากับ สามารถตัดได้นะคะ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สาม สิบห้า นะคะ ก็จะ เท่ากับ สามคูณสองเมื่อกี้เราตัดกันนะคะ สามคูณสองเท่ากับ สาม สองเป็น สามอันนี้ตัดเป็นสาม หนึ่งเป็นสาม สาม ห้า สิบห้านะคะ สาม ห้า สองเป็นสิบ ส่วน ส่วนก็เป็นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยค่ะ เป็น ตอบสิบนะคะ เพราะว่าถ้าส่วนเป็นหนึ่งก็ลงมาสิบเลยค่ะ วิธีทำข้อที่สอง เศษสองส่วนสามคูณสิบห้าก็คือ เท่ากับ สิบห้า ก็ตัดได้เลยนะคะ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม ห้า สิบห้า ก็เหลือเป็นห้า สองเป็นสิบ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ก็เท่ากับเป็นสิบเลยนะคะ วิธีที่สองอาจจะดูง่ายกว่านะคะ อันนี้ก็ต้องตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ โจทย์ก็คือเศษสองส่วนสามคูณเศษห้าส่วนเจ็ดนะคะ เท่ากับ สองคูณห้า สามคูณเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ดนะคะ นี่ค่ะข้อสองอาจจะง่ายนะคะ ต่อไปนะคะข้อสาม เศษสองส่วนสามคูณสิบห้าส่วนแปดนะคะ เท่ากับ ปุ๊บ ก็เป็น ต้องตัดตรงนี้ก่อนนะคะ สาม ตัดตรงนี้ค่ะ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สามห้าสิบห้านะคะ สองหนึ่งเป็นสองสองสิบสี่สองสิบสี่เป็นยี่สิบแปดนะคะ ก็เท่ากับ หนึ่งคูณห้า หนึ่งคูณสิบสี่นะคะ ก็เท่ากับ เศษ ห้าส่วนสิบสี่นะคะข้อที่สี่นะคะจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองคูณจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้านะคะแล้วก็คูณจำนวนเต็มสองเศษสองส่วนเก้านะคะ อันนี้เราจะมาทำให้ จำนวนค้ากลายเป็นเศษเกินเราทำจำนวนค้ากลายเป็นเศษเกินแล้วนะคะนี่คือเศษเกินของจำนวนค้าเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็จะมาบวกกันนะเอ้ยมาคูณกันนะคะ อื่นเราต้องตัดเศษส่วนนี้ ก่อนนะคะ ห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสี่ยี่สิบ สองหนึ่งเป็นสอง สองสามเป็นหก สามหนึ่งเป็นสามสามสามเป็นเก้านะคะ นะคะตัดแล้ว ก็เท่ากับ ใหม่นะคะ ห้าห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสี่ยี่สิบ นี่ก็สามหนึ่งเป็นสามสามสามเป็นเก้า อันนี้ก็สามหนึ่งเป็นสาม สามหนึ่ง ไม่เกิดผิดพลาดแป๊บหนึ่งนะคะโอเคค่ะได้แล้วนะคะ ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าสี่ยี่สิบ สองหนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สามหนึ่งเป็นสามสามสามเป็นเก้าสามหนึ่งเป็นสามสามสองเป็นหกนะคะ อันนี้ก็จะได้เท่านี้นะคะ คูณก็เท่ากับ เศษสี่ส่วนหนึ่งนะคะ สองหนึ่งเป็นสอง สองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่ส่วนหนึ่งนะคะหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตอบก็คือเท่ากับสี่นะคะ ต่อไปนะคะหรรษาหาความรู้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ชมตั้งแต่ต้นจนจบและขออภัยในสิ่งที่ทำผิดไปนะคะเมื่อกี้นะคะขอบคุณค่ะ